โอเคครับผมก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมทูเลฟนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการอัพ skill บัญชีกันนะครับผม หลายๆคนเนี่ยน่าจะ คอยไปสอบถาม ในช่องผมอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็ <coughs> คอยตอบให้ตลอดแหละแต่ว่าวันนี้จะมาอัดคลิปแยกให้ก็จะเป็น พูดถึงเรื่อง skill บัญชีนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะพูดถึง skill ของ เจ้าตัว ออเบียด้วยนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ หลายๆคนคงหาข้อมูลกันอยู่ใช่ไหมนะครับ skill บัญชีเนี่ยจะได้จากการที่อัพเลเวลบัญชีนะครับ การอัพเลเวลบัญชีก็จะต้อง ใช้เหรียญ ในการอัพหรือว่าเราอัพเลเวล monster ทำ quest เล่นตัวหลักเล่นตัวรองเราก็จะได้มาอัพในส่วนนี้เติมแพ็คด้วยเติมแพ็ค ก็จะเป็นเหรียญส่วนนี้นะครับเวลาเราเข้าไปดูปุ๊บ นี่ ตราประจำตัวแบบนี้เวลาเราเติมแพ็คเขาก็จะให้มาแบบนี้นะครับเห็นไหม นี่จะได้นะครับสำหรับใครที่เติมเงินก็จะเลเวลบัญชีได้เยอะหน่อยแต่ว่าหลังๆมันใช้เยอะเราก็ค่อยๆทำไปไม่ต้องเร่งรีบนะครับ skill บัญชีนะครับจากการเริ่มต้นที่เล่นตอนแรกของผมเนี่ยเรายังไม่มี monster หรือว่ายังไม่มี rune ยังไม่มีอะไรทั้งนั้นเราเล่นมาตัวเปล่าตอนเริ่มเล่นใช่ไหมนะครับเพื่อนๆก็ ผมก็มาในส่วนของพวก def ของ monster ก่อนนะครับผมก็ไล่มา ในส่วนของ def แบบนี้ นะครับไล่มาเราดูว่าเราจะเอาตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นอะไร ใช่ไหม ผมเอาเลือดก่อนนะครับผมไล่มาที่เลือดก่อนตอนเล่นเนี่ยผมก็อัพปุ๊บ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 ไล่มาที่เลือดปุ๊บแล้วผมก็ไล่มาที่ def แบบนี้ พอเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยตัว tank หรือ monster เราเริ่มยืนได้แล้วนะครับในตอนแรกเนี่ยตัวละครของตัวเราผมเล่นออเบียนะครับหรือว่าจะเป็นอาชีพอื่นก็แล้วแต่เนี่ยผมมองว่า damage มันจะยังไม่หนักในเลเวลยังไม่ได้ถึง max สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเลเวลบัญชีเนี่ยผมก็จะมาอัพ damage ให้ตัว monster เพื่อเพิ่ม damage ให้กับ fairy นะครับอัพ cooldown แบบนี้ นะครับ เพื่อนจะเอา damage ก่อนก็ได้ หรือจะเอา cooldown skill ก่อนก็ได้แล้วแต่ ตอนผมเล่นนี่ผมอัพน่าจะเป็น cooldown skill นะครับแล้วก็อัพ cooldown skill แบบนี้ แล้วก็มาอัพ damage ของ summoner เพราะว่า อันนี้ผมจะอัพที่หลังเพราะว่าตัวของเราเนี่ยเพิ่งจะเริ่มฟาร์มของหรือว่า ทำนู่นทำนี่ได้นะครับ ในส่วนของตอนนี้ skill บัญชีผมเนี่ยอยู่ที่38เห็นไหม38ผมอัพได้พอดีเป๊ะเลย นะครับใครที่เลเวลบัญชีประมาณนี้ก็ลองอัพดูสามารถ re ได้นะครับกดที่รูป แว่นขยายตรงนี้นะครับแล้วก็กด reset ได้เลยนะครับ ง่ายๆคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของ skill ตรงนี้นะครับ มาถึงเนี่ยผมอัพตรงนี้ ในฝั่งนี้นะฮะ สมมุติว่าเรายังเลเวล1เราก็ไล่อัพ1อัพทีละ1ก็เป็น2 2 2 2 2แล้วพอ เรา มาดูที่ฝั่งตรงกลางก่อนนะครับเป็น skill ติดตัวเนี่ยก็อัพไปเลยอันไหนอัพได้เนี่ยเราอัพตรงผมอัพอันแรกเนี่ยเยอะนะครับแล้วผมก็จะอัพไล่ไปเป็น1 1 1 1 1 1 1ทั้งหมดเลยจนถึงอันนี้ แล้วพอ skill มันเพิ่มเนี่ยผมจะมาเป็น2 2 2 2 2จนถึงอันนี้ เราก็ไล่เนี่ยผมไล่อยู่เห็นไหม skill มันจะเท่าๆกันเพราะว่าเราจะใช้เหรียญในการอัพเนี่ยที่ ไม่เยอะมากถ้าเราไล่อัพเป็นแบบอันนี้4ก่อน4ก่อนอันที่เหลือยังไม่ได้อัพแบบเนี้ย นะครับมันจะเสีย แต้ม skill เยอะไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของสิ่งที่ควรอัพนะครับผมใน ช่องขวาล่างนี้นะครับ นี่ recharge หลบนะครับรี mana อันนี้อัพก่อนเลยนะครับรี mana เนี่ยอัพให้เต็ม นะครับเจ้า mana สีฟ้าของเพื่อนๆเนี่ยก็จะเต็ม10นะครับ เนี่ยแล้วผมก็ไล่อัพเหมือนกันเลย แต่ว่าอันนี้อัพได้ผมจะเข้ามาอัพเลยอันอื่นผมจะอัพไว้ที่ไล่ไป1 1 1 2 2 2นะครับ แล้วผมก็อัพอันนี้เต็มเพราะว่าอันเนี้ยเวลาเราที่เราจะเปลี่ยน monster เนี่ย เวลาเราสลับ monster นะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปสลับให้ดูนะฮะ ในส่วนของนี้ผมยังไม่อัพเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ย เรายังไม่ได้ไปสลับอะไรเนี่ยสักเท่าไหร่ใน PVP เราก็จะ กดเข้าไป auto มั่งกดข้ามมั่งผ่านมั่งนะครับเราจะมาเสีย point up เนี่ยอัพที่หลังก็ได้ หรือนะตอนนี้เรามีอยู่4เนี่ยเราก็กดอัพไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็น ทำให้ monster เราคืนชีพได้ไวขึ้นนะครับก็ผมก็ยังไม่ได้อัพเพราะว่า เรายังไม่ได้ใช้นะครับ พอเรา skill เนี่ยเยอะๆแล้วเนี่ยเราค่อยมาไล่อัพทุกอันเนี่ยให้เต็มหมดแหละแต่อย่างแรกเนี่ยอัพไว้แบบนี้ก่อนมันจะไม่เปลือง point มากแล้วก็ทำให้ตัวละครเราสามารถที่จะ ผ่านด่านได้นะครับ หลายๆคนเห็นว่าไอ้ที่ผมอัพเต็ม10ก็คือการสลับ monster แบบนี้ ปุ๊บ สลับปุ๊บเห็นไหม มันจะสลับได้ไวนะครับอย่างเงี้ย เพราะว่า skill ตรงนั้นน่ะ มันสามารถช่วยเราได้นะครับ แล้วก็พอเรายังไม่เลเวล60เนี่ยเพื่อนๆอัพผิดไปแล้วไม่เป็นไรเราสามารถกด reset ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเลเวล60แล้วนะครับใช้ 100,000 <coughs> ในการรีตอนแรกผมคิดผมก็เข้าใจเป็นเพชรผมไม่เคยกดรีเหมือนกันนะแต่พอเราเลเวล60แล้วเนี่ยต้องใช้ 100,000 ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรถ้าอัพผิดเวล60ก็ไม่เป็นไรครับผมมานั่งอัพได้แบบนี้ น่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจในการอัพได้มากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปสั้นๆที่มาลงให้เพราะว่าคนถามมาเยอะมากๆคลิปต่อไปผมจะมาพูดถึงเรื่อง rune ที่ใส่เจ้า3ตัวนี้ว่าตอนแรกอัพ rune ยังไงเพื่อให้พลังลงดันผ่านแล้วก็จะมาเปลี่ยนอีกทีเป็นยังไงนะครับ โอเคยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยครับผมสวัสดีครับไว้เจอกัน